กองทัพจีนได้มีการเปิดเผยนะครับว่าทางการเองณเวลานี้ได้มีการเปิดฉากซ้อมรบครับใกล้กันกับเกาะไต้หวันบอกว่าการทำครั้งนี้เป็นเหมือนสัญลักษณ์ในการส่งคำเตือนไปที่ไต้หวันและสหรัฐอเมริกาด้วยที่ทั้งสองฝ่ายสมรู้ร่วมคิดกันในการต่อต้านอิทธิพลของจีน กองบัญชาการยุทธการนะครับบริเวณตะวันออกของกองทัพปลดปล่อยประชาชนของจีนนะครับเปิดเผยบอกว่าเจ้าหน้าที่ทหารได้มีการดำเนินการลาดตระเวนฝึกซ้อมรบครับไม่ว่าจะเป็นในน่านฟ้าก็ดีน่านน้ำรอบๆไต้หวันก็ดีด้วยสิ่งนี้นะครับ <clears throat> ทางด้านของโฆษกของกองบัญชาการบอกว่าเป็นคำเตือนต่อการสมรู้ร่วมคิดระหว่างสหรัฐและก็ไต้หวันกันด้วยอันนี้สืออี้โฆษกของกองบัญชาการเขาว่าไว้ สหรัฐทำตัวพวกหน้าซื่อใจคด ที่พูดอย่างหนึ่งแต่ทำอีกอย่างหนึ่งในประเด็นไต้หวันนะครับคำว่าหน้าซื่อใจคดแปลว่าอะไรก็น่าจะมีความหมายนะครับว่า <clears throat> ทางด้านหนึ่งเนี่ยบอกว่าเคารพนะครับเรื่องของจีนเดียวแต่อีกด้านหนึ่งก็บอกว่าถ้าหากว่าจีนนั้นต้องการใช้กำลังเข้ายึดไต้หวันตัวเองไม่ยอมแน่นอนนะครับอันนี้ก็เป็นคำกล่าวของไบเดนที่กล่าวเอาไว้ในช่วงที่เจอกับนายกรัฐมนตรีฟูมิโอคิชิดะของญี่ปุ่นเมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมานี้นี่แหละครับก็คือวันที่ 23 นะครับซึ่งสิ่งนี้แน่นอนว่าสร้างความขุ่นเคืองให้กับเจ้าหน้าที่ของจีนกันด้วยนะครับโดยที่ บอกแบบนี้บอกว่ายังไงก็ตามเนี่ยถึงแม้ว่าทางการสหรัฐออกมาแก้ต่างคำพูดที่โจไบเดนพูดเอาไว้เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับแต่กระนั้นก็ตามแต่ความขุ่นข้องหมองใจนั้นก็ยังมีอยู่กันด้วยนะครับถึงแม้ว่าสหรัฐเองก่อนหน้านี้ก็จะมีการประกาศตัวชัดเจนว่าเคารพในหลักการจีนเดียวครับแต่สหรัฐเองอย่างที่ได้บอกนะครับบอกว่าต้องเคารพอธิปไตยของไต้หวันกันด้วยซึ่งในส่วนนี้ปรากฏชัดเจนนะครับในกฎหมาย Taiwan Relations Act นะครับถึงกระนั้นก็ตามแต่กฎหมายนี้ที่บอกว่าสหรัฐนั้นสามารถเข้าไปช่วยเหลือได้ไม่ได้มีการระบุนะครับว่าสหรัฐนั้นจะเลือกใช้วิธีการตอบโต้วิธีการใดในการปกป้องไต้หวันหากจีนตัดสินใจบุกไต้หวันจริง ทางการจีนเองนะครับที่ผ่านมาเขาไม่เคยปฏิเสธนะครับที่อาจจะมีความเป็นไปได้ในการใช้กำลังเพื่อบีบให้ไต้หวันกลับไปอยู่ภายใต้การปกครองของจีนและช่องแคบไต้หวันก็ยังคงถือเป็นจุดที่มีความสุ่มเสี่ยงที่อาจเกิดการปะทะทางการทหารของสองฝ่ายก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็เป็นความนะครับสับสนโอลหม่านนะครับในโลกของภูมิรัฐศาสตร์โลกในหลายจุดต่างๆที่นำมารายงานกันในช่วงเช้าวันนี้ครับเฟิร์นครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือนไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth กันนะครับ